โรงเรียนบำเหน็จณรงค์นะครับก็คัดเหมือนกันคัดห้องนะครับ เอาตามความสามารถ ของผู้ เรียนก็คือนักเรียนนั่นเอง นะครับดูเวลาแล้วนะครับนั่นหมายของเรา ให้นักเรียนดูชื่อ เลขที่นั่งสอบและห้องนะครับให้ดี นะครับก่อนจะเข้าสอบเราจะฟังคำชี้แจงก่อนประมาณสัก10 นาทีก่อนนะครับเพื่อปฏิบัติให้ตรงกัน นะ เพราะว่านักเรียน นะครับ ถ้าเข้าสอบเลยอาจจะมีข้อสงสัย ก็ขอให้นักเรียนมาเข้าแถวนะครับตามห้องสอบที่มีรายชื่อของตัวเอง นำปากกา นะครับเอกสารไม่ว่าจะเป็นผลตรวจ ATK หรือรูปถ่าย เนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยบางคนก็ตรวจมานะครับ ถ่ายคู่กับบัตรประชาชนมาแล้ว หรือใบรับรองการฉีดวัคซีน2 เข็ม มาแล้ว ทำไมมีหลายช่องทางให้เลือกก็เพราะว่า จะได้ไม่ลำบากผู้ปกครองนะครับเพราะการตรวจ ATK ถ้าเราไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราไปซื้อชุดตรวจมาก็ไม่ใช่น้อยๆบาท นะครับแต่การฉีดวัคซีน2 เข็มเนี่ย เราได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลนะฉีดฟรีเนี่ยเราก็สามารถที่จะใบรับรองมาได้ใช้ได้นะครับ เกณฑ์นี้ไม่ได้ว่าโรงเรียนบำเหน็จคิดขึ้นเองนะครับถ้าไปสอบโรงเรียนไหนๆก็ตามเขาก็ใช้แบบนี้ นะครับผลตรวจ ATK ก่อนที่จะมาสอบเนี่ย72 ชั่วโมงก็ประมาณ 3 วันระยะ 3 วันก่อนจะมาสอบ วันนี้เราสอบวันเสาร์ เราก็ตรวจตั้งแต่วันอะไรครับ พุธพฤหัสศุกร์72 ชั่วโมง นะครับเพราะว่าผลตรวจถึงจะแน่นอนถ้าก่อนตรวจก่อนหน้านั้นสัก เกินเวลา 72 ชั่วโมงเนี่ยผลตรวจมันก็ยังไม่ชัดเจน แล้วเครื่องตรวจแต่ละที่ ก็ยังไม่ให้ผลที่ชัดเจนเท่าไหร่เราก็เลยต้องตรวจบ่อยๆนะครับ บางที่ไปตรวจแล้วขึ้น2 ขีดตกใจสนั่นหวั่นไหวเลย ก็เลยไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลแน่นอน ตรวจซ้ำ2 รอบก็ไม่มีก็เป็นขีดเดียวก็มีนะครับนักเรียนครับมาเข้าแถวลง จำห้องของตัวเองให้ได้ครับใช้ทั้งประเทศนะครับ มีมาตรการเราเก็บไว้ให้ดี ส่วนนักเรียนที่เรียนออนไลน์เขียนครับ เขียนเลย เขียนชื่อตัวเองไว้ละเรียบร้อย จะติดรูปอะไรก็ติดรูปอ่ะ แสดงว่าพวกเราเข้าใจแล้ว ในวันนี้ นักเรียนเอาผลตรวจ ATK อาจารย์ขาหนูตรวจเมื่อเช้านี้หนูไม่มีผลอะไรหนูถ่ายรูปมาได้ไหมได้ เอาโทรศัพท์ ก่อนจะเข้าห้องสอบคุณครูเขาจะตรวจเอายื่นให้ท่านดู เพราะมันเป็นระเบียบที่ว่าไว้อาจารย์ไม่ได้พูดขึ้นเอง นะครับแต่ชุดตรวจถ้าเราไม่เสี่ยงจริงเขาก็ไม่ตรวจให้หรอกก็เสียเงินซื้ออีกไม่อยากให้พวกเราลำบากแต่มันเป็นมาตรการ สองมี ใบรับรองการฉีดวัคซีนมาถ่ายรูปมาหรือจะปริ้นมาก็แล้วแต่ก็ให้อาจารย์เขาดู นะครับ หน้าห้องสอบอาคารถาวร2หน้าห้องจะติดชื่อและห้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ อาจารย์ดูเวลาก่อนเพราะว่าจะไม่กินเวลานักเรียน9 โมงต้องสอบแล้ว ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจ ในการสอบเพราะเป็นข้อสอบกา เราใช้แบบโบราณอยู่ เราไม่ใช้แบบฝน นะครับ สอบเสร็จคุณครู ประจำห้องสอบก็จะรวบรวมของเราก็ไปตรวจเลย ตรวจแล้วก็จะมีช่องกรอกคะแนน พอกรอกคะแนนเราก็จะไปเรียง ประกาศผลรอบแรกก็คือเรียงก่อนเรียงคะแนนตั้งแต่1จนถึง227คนเนี่ย ตามลำดับก่อนส่วนคนที่ไม่มาสอบวันนี้เนื่องจากเขาแจ้งมาว่าเอาไปเขียน เพราะในบัตรสีขาวจะบอกวันที่สอบเหมือนบัตรสีเขียวทุกประการเราสมัครออนไลน์ อยู่บ้านเราไม่ได้มาคุณครูมีฟอร์มให้ยังไม่มีก็เตรียมเพราะว่าจะพาขึ้นห้องสอบแล้ว ส่วนโทรศัพท์นี่ไม่อนุญาตให้ เปิดนะปิดเครื่องปิดเสียงอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปวางไว้หน้าห้องเดี๋ยวมันหายนะเอาเก็บไว้กับตัวปิดเสียงปิดอะไรปิดเครื่องได้ก็ดีถ้าเอาไปนะ อย่าไปวางไว้หน้าห้องกระเป๋าเกิดมันหายจะลำบากเรารู้สึกไม่สบายใจ นะครับ คุณครูก็ ขอให้พวกเราเนี่ย ตั้งใจสอบแล้วก็สอบได้ห้องที่ต้องการ ห้องที่คะแนนสูงสุดม.1 ฟังนะครับ คุณครูจะจัดไปไว้ห้องที่8เลขมงคล เลข8เนี่ยไปดูนะ จะจัดไว้ ห้องที่8จำนวน35คน1ใน35ที่คะแนนสูงสุดเอาไปไว้ห้องที่8ลดหลั่นลงมาก็จะห้องที่7ห้องที่6ห้องที่5ห้องที่4ห้องที่3ส่วน MBT เขาจองไป ห้องที่1ห้องที่2แล้ว นะครับ ให้เข้าใจตามนี้ ใครได้คะแนน เยอะ ไปอยู่ห้องที่8เดี๋ยวจะบอกว่าอาจารย์หนูไปอยู่ห้องสุดท้ายอาจารย์ทำร้ายหนูเลยหนูสอบได้ตั้ง90ไม่ใช่นะ ห้องสุดท้ายคือเขาเรียงมาอย่างนี้นะเขาเรียงย้อนหลังนะ มันไม่ได้อยู่ที่ห้องหรอกว่าจะเรียนเก่งไม่เก่งนะครับบางคนอยู่ห้องนี้ เรียนไปแล้วอาจจะเก่งกว่าห้องนู้นก็ได้อยู่ที่ความตั้งใจนะ